วันนี้เราจะมาทำเมนูตำมะเขือใส่ปลาทูย่างกันนะคะทุกคน นี่ก็เป็นมะเขือต้มที่เราจะเอาไปตำนะคะ
บอกว่าต้องโดนนำก่อนถึงกับเครื่องร้อนว้าย
แล้วก็มาถึงขั้นตอนการตำนะคะ เราก็ใส่พริกย่าง กระเทียมย่าง แล้วก็หอมแดงย่างลงไปนะคะ
สั้นแล้วฟรีคิกของลิเวอร์พูล แม็กอลิสเตอร์ ลองเหลี่ยมมาที่โรเบอร์ตันนะครับ
แล้วก็ตำพริกให้ละเอียดนะคะ ค่ะ ตามด้วยใส่ปลาทูลงไปนะคะ
ผมขึ้นสกอร์ให้ก่อนนะครับ ขึ้นมา1 นาทีที่
ก็ตำให้ปลาทูเข้ากันกับพริกอีกนะคะ ปลาทูละเอียดแล้วนะคะ ตามด้วยใส่มะเขือลงไปค่ะ
เสมอนะครับ ตันเปิดบอลโค้งมาครับ
ก็ใส่ผงอร่อยลงไปนะคะ ใส่หลายแซ่บหลายค่ะ
แต่ว่า2เอเลียตคืนซาร่าให้ครับ เอเลียตหลังแล้ว
ค่ะ ตามด้วยน้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาค่ะ
มาจาก หลุดออกไปเยอะเลยครับโมซาร่า การใส่ครับของทาง
ตำให้มะเขือเข้ากันกับเครื่องปรุงแล้วก็ตามด้วยผักลงไปนะคะ
ก่อนลูกเตะของไบรตัน
เสร็จแล้วนะคะตำมะเขือของเราน่าทานไหมคะทุกคน
ใช้โมที่ของเราเตะ
ตกแต่งด้วยใบผักนิดหน่อยนะคะ
เตะมุมก็